สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเยี่ยมชมบ่อกุ้งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเจ้าของบ่อกุ้งกันเลยเนาะจ้า ตามกันไปเลยค่ะ นี่เพิ่นกะสิรออยู่นี่เนาะค่ะ สวัสดีจ้าคุณป้า
สวัสดีจ้า
เอาป้าเฮ็ดบ่อกุ้งมาแต่โดนปานใดแล้วจ้านี่
ได้แต่เดือนเมษา
เดือนเมษาหนึ่งติ
เออ
ป้าดเลยเบิ่งเลยเบิ่ง
เดือนเมษา
พี่น้องนี่สิพามาเบิ่งมีจักบ่อค่ะนี่
นี่บ่อสั่นอยู่นี่สี่บ่อบ่อยาวแปดบ่อ
บ่อสั่นใส่บ่อสั่นนี่แม่นบ่อันนี้แม่นบ่บ่อสั่น
บ่อ 2 คูณ 4
เนี่ย
เออ
เพิ่นก็สิมีออกซิเจนใส่ให้พร้อมเด้พายางไปเบิ่งแหน่จ้าพายางไปชมแหน่เอาพิกัดอยู่บ้านใดค่ะนี่แม่น
บ้านตะจง ตำบลตลาดไส้อำเภอชุมพวง
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
เอามีเบอร์โทรติดต่อได้บ่ฮะเทียมีอันผู้อยากสนใจว่าแม่พันธุ์
เบอร์โทรมีอยู่
จ้ะ
0837986415
จ้าโอเคบ่นี่เบอร์โทรแท้จริงบ่
แท้จริงอยู่
ติอ๋ออันนี้คือเบอร์โทรเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ มีขายให้จ้านี่ มีขายให้แล้วก็มีกุ้งที่เป็นกุ้งฝอยแล้ว
กุ้งเป็นกุ้งพร้อมที่จะกินได้
เออเป็นกุ้ง
แม่พันธุ์
จ้า
พร้อมเป็นแม่พันธุ์
นี่อู้เฮ็ดดีแห้งพี่น้อง
เอาจอกเอาเหนียวมาใส่มันขึ้น
เห็นแต่เพิ่นเลี้ยงในบ่อดินเนาะ อันนี้มาพ้อบ่อที่เพิ่นเฮ็ดเอาผ้าดำนี่มาเฮ็ดเป็นสระเป็นบ่อ
เป็นบ่อบ่มีสระน้ำได้บ่อปูนก่อนบ่อ
โอ้นี่ อันนี้เฮ็ดแหนแดง
เลี้ยงหม่องแหนแดงไว้ถ่าให้กุ้งกิน
จ้ะ อู้
อืม
อันนี้มันคือบ่งามคืออยู่ในหัน
อันนี้มันเฮ็ดใหม่
อ๋อ นี่เลี้ยงไว้ก่อน
เอามา เฮ็ดได้สองอา
เพิ่นก็สิมี
เออเอาไปใส่เรื่อย
มีหม่องน้ำไหลเนาะ ไหลเข้า
เออเอาไปใส่เรื่อย
อันนี้มันฝนตกใส่
บ่ใดมันบ่หลายกะ มันกุ้งกินแหนแดงเบิดกะ เอาไป
ติอ๋อ
ใส่ให้
นี่มื้อนี้พามาเยี่ยมชม คุณแม่ลืมถามว่า คุณแม่จังไดคุณป้า คุณป้าลืมถามว่า ป้าชื่อว่าจังได
ชื่อว่าทองลาแก้วไธสง
ทองลาแก้วไธสง
อืม
บัดนี้ป้าสิพามาเบิงวิธีการที่ใส่
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งไว้เนาะ
ใส่กุ้ง
เอามาเบิ่งกันเลยค่ะ
เบิ่งกัน มีหน่อยมีหลายปานใด
มันมีบ่ โอ้หลายอยู่นี่หลายอยู่
อันนี้ นี่ค่ะ นี่ไก่แม่พันธุ์มันมีแต่งามๆเนี่ย นี่นะหลายอยู่
เนี่ย
เออ
ขายตัวเท่าใดก่อจ้ะ
กันแม่พันธุ์แม่ไข่กับขายตัวละบาท หลายอยู่
ขายตัวละบาท บาทติดเทละหลายปะเนี่ย บาทลงทุนหลายปานใดคะนี่อยู่ในนี่
ก็ลงทุนหลายเติบอยู่ก็เป็นหมื่นพุ่นละทั้งซุแนว
อ๋อนี่คือการลงทุนก่อน
เออ นี่
เอาเบิ่งชัดๆเลยเบิ่งอ๋อปลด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  ปลดให้เบิ่งแหน่เขาเฮ็ดจั่งใด นี่อู้หลายแท้
นี่ล่ะ
อีสะออนแท้พี่น้อง
งาม
ตัวใหญ่แท้เนาะ
ตัวใหญ่
นี่อันนี้ตัว
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์หรือลูกมันนี่
แม่พันธุ์ลูกมันสิออ้
โอ
กจากกันนี่ไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวแต่แม่พันธุ์
เอาตัวละบาท
ตัวใหญ่
เนี่ยตัวละบาทอ่ะถ้วยหนึ่งสิบ่ได้หลายปานหยังติ
ตัวหนึ่งก็สิได้หลายอยู่เนี่ย้
เนาะ เอ ยตัวละบาทปะ
มีแต่งามๆงามเนาะ
จ้า
เนี่ย
งามสะออน
เออ
เออเอาหยังให้เขากินแน่นี่
เอาอั่น ก็เอาหัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุก น้อย
เลี้ยงให้กินคือปลานี่ล่ะบัดติ
เออเลี้ยงกินคือปลานี่ล่ะ
เบิ่ง
เอ้ยเอาไปก้อยคือสิแซ่บ
อุ้ยเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ทางไหนเอิ้น
พุ่นละเบิ่ง แม่พันธุ์มัน
อืด
ไข่
ติ เอาเขาไปขายในบ้านจักเที่ยไป
บ่ทันเอาไปดอกจ้ะ
บ่ทันไป
บ่ทันไป
ใส่ออกซิเจนพร้อม
ออกซิเจนไว้
แต่ละบ่อแต่ละบ่อนี่คือมีออกซิเจนซุอันเลยเนาะจ้ะ
อันนั้นก็
มีออกซิเจน
ห้อยน้ำ
ทุกบ่อเลย
เลี้ยวน้ำตัวไว้
เอาน้ำตัวไว้ติ
ยามนั้นก็ เดี๋ยวเบิ่งสาลาย
ให้มันฝนตกติ
เดี๋ยวเบิ่ง
ไปเอามาแต่ไสดิ
มาแตา
เดี๋ยวเห็นบ่น้อนี่เนาะ เดี๋ยวเห็นอันแหนบ่พี่น้องอยู่ในกล่องคือบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแหน อันนี้มันข้างใต้นี่คือเป็นผายางคือกันแม่นบ่
ผ้ายางหมด ผ้ายาง เฮ็ด ฝังหลักขึ้นแล้วก็ เฮ็ด เอากระเบื้อง ฮะไปซื้อไปเอากระเบื้องมือสอง
ลงทุนซื้อกระเบื้องพร้อม กระเบื้องไปซื้อเอาอยู่ไสคือดีโอ้เนี่ย
อยู่วัดเลย
เพิ่นขายให้แผ่นจักบาท
แผ่นละ10 บาท
เออ10 บาท
เอามาลอยกูแผ่นพุ่นว่า
เออก็พอฟังอยู่เด้ล่ะ10 บาทเนาะ
พอฟังอยู่
เอาทางพุ่นมีบ่นี่กุ้งมีทุกบ่อเลยติ
มีหมด มีทุกบ่อ
ปาด
มีสุบ่อ
พี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งตามไปตามไป ตามไปตามป่านางไปเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่อน
น้ำใสดีแท้เนาะ เปลี่ยนน้ำบ่นี่
สอง หื
เปลี่ยนน้ำบ่
เปลี่ยนถ้ามันเน่าอะ
อ๋อ
นี่มันบ่เน่ามันบ่เสียนี่
ดี
น้ำใส
น้ำใสดีดีเบิ่ง ใสติ่งหลิงอยู่เพิ่นสิเฮ็ด อันหลอกว่าฝนตกว่าซั่นนั่นอันเอาน้ำใส่กระโปรงนั่น
อันนี้หลอกว่าฝนตก
ให้น้ำมันย่อยลงบ่
ให้น้ำมันย่อยกุ้งมาเล่นให้มันไข่
เทื่อละน้อยติให้มันย่อยป๊อกๆลงซั่นน่ะ
เออ
อ๋อนั่นน่ะ อ๋อเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
เฮ็ดแบบนี้
เจาะรูน้อยๆเอา
เจาะรูแล้วก็
ตัวว่าฝนตกว่าซั่น
เออ ตัวคนตัวคนคนตัวกุ้ง
เออคนตัวกุ้ง <laughs> คือเฮ็ดดีแท้เนาะ
คนตัวกุ้งก็เป็น
สุดยอดไปเลยจ้ะ
นี่แหละ
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้
จะใส่ขวดน้ำหุ่น
นี่ก็กวดน้ำก็เบิดแล้วมือหนึ่งมือหนึ่งก็อยู่ได้เบิดหม้อมือเนาะ มื้ออันมาเบิ่งเรื่อย
ให้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็พอ บ่ได้ให้เบิดมื้อ
ฝากในเด้อผู้ใดสนใจค่ะนี่ บ่อแม่ทองลา
เออ
บ่อกุ้งแม่ทองลา พิกัดบ้านตาจงเด้อค่ะผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่มา
ซื้ อ บ่ บ่อกุ้งนาวา
โอ้มีซื้อบ่พร้อมเนาะนี่เอาซื้อบ่
เออ บ่อกุ้งนาวา
บ่อกุ้งนาวา นี่เด้อ
บ่อกุ้งฝอยนาวา
โอ้บ่อกุ้งฝอยนาวานี่เพิ่นหัวก็สิเริ่มตั้งซื้อนี่ล่ะจ้า
<laughs>
นี่ล่ะมาเลยมาเลยผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่มาเอาเด้อเด้อค่ะนี่
ก็เอาใส่หัวอาหารให้มันกินแล้วก็เก็บขึ้น
อ๋อ นี่
ไว้มันอยู่
สะออนเนาะพี่น้อง
ถึงเวลาก็มาเอาออก
อันนี้คืออีหยังกับหัวอาหาร
เออใส่หัวอาหาร
เอาไว้แบบใด
ห่อห่อห่อแล้วก็ทิ้งลง
ห่อ เอาแล้วเขาสิกินแบบใดบัดนี้
ตามจุด เขาก็ถึงเวลาเขาก็มากินเอง
ฮะ เจาะกิน
จอกิน
เจาะกินอยู่ในอันนี้ล่ะ
อยู่ในนี่แหละ
อ๋อนี่ห่อไว้
ห่อไว้
เอาถิ่มโยนลงโยนลงไว้
โยนลงเป็นจุดเป็นจุด
อืม
เป็นจุด
นี่เด้อ
บ่อยาวๆนี่ก็สามจุด
วิธีเลี้ยง โอ
เนี่ย้บ่อสั้นก็สองจุด
เฮ็ดสามจุดเอาหนึ่งสองสามนี้ อันนี้คือบ่อยาว
บ่อยาวสามจุด
บ่อยาวนี่มีแปดบ่อ
มีแปดบ่อ
อ๋อ
ขยายต่อไปทางคุณอีก
จ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นก็สิมุงสแลมเนาะจ้ะมุงสแลมเฮ็ดคอกบักโรงเรือนอย่างดีเลยเด้นี่
มุงแสลม ลงเรียนลงทุนพุ่นละ
โรงเรือนลงทุน <laughs> สุดยอดไปเลยค่ะ
นี่ละเก็บมาไว้แล้ว
สุดยอดสุดยอด เพิ่นกำลังหัวก็เริ่มเฮ็ดเนาะจ้ะ
เก็บมาไว้แล้ว
โอ้อันนี้มันเบิดแล้วเฮาเก็บไว้เก็บไว้แล้วมาห่อ
เก็บไว้ล้างไปตากแดดไว้ดีๆเพราะมันมีเชื้อโรค
อ๋อ แล้วก็ห่อหัวอาหารแล้วก็มาโยนลงให้เพิ่น
บ่ทันได้ล้าง ใส่หัวอาหาร
อันเฮ็ดอาหารให้เพิ่นซุมื้อบ่นี่
ให้ตอน
ให้ซุมื้อเลย
5 โมงแลง
อืม
5 โมงแลงคุมื้อ
โอ้ให้ซุมื้อ แต่ว่าโตใหญ่คักอยู่เดะ
กุ้ง
จ้าโตใหญ่แฮง สะออน
ตัวใหญ่อยู่
นี่มันก็เฮ็ดออกซิเจน
มันใหญ่
ระวังมือเนาะจ้ะ
มันบ่เหมือนดอกว่า
อันนี้ดอก
นี่ อันนี้
อันนี้จอกแล้วก็แหนแดงนี่ก็เป็นอาหารของเพิ่นคือกัน
เป็นอาหารของกุ้ง
เพิ่นก็สิกินน้ำหากน้ำหยังไปจั่งซี้เนาะคือ
กินหากกินหาก แหนแดงนี่มันมีโปรตีนหลาย
จ้าจ้ะ นี่ค่ะ
อันนี้จ้ะ
ตามเจ้าของบ่อไปเลยเนาะจ้ะ
แหนหางกระรอกเป็น ต้นแหนหางกระรอก
ไถ อุ๊ย
โอ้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 
<laughs> สิตามันเป็นกี่ไข่นี่อันนี้แห
แหนหางกระรอกเอามาปลูกไว้ให้กุ้งมาอยู่
นหางกระรอก
ยามมัน
แต่ว่าเขาก็เป็นอาหารกินในนี่คือกันเด้
มา อันนั้นมันมา อันออกลูกมันมาเคลียร์ไข่
อืม
มาเคลียร์ไข่ยามกลางเว็น คันอยากเห็นหลาย
ขยาย
คันอยากเห็น
มองเดือนเมษาติ
ก็เอา เฮาเอาอันนั้นให้กินมันก็เห็นเอง
อืม
มันก็ลอยขึ้นมาหว่านยามเว็นก็เห็นลอยเงียบๆๆๆขึ้นมา ลองหว่านบ่
ใส่
เอาหัวอาหารอยู่เถียงนา
เอาหยังมาหว่าน เพิ่นเฮ็ดดีแฮงพี่น้อง ผู้ใดสนใจ
อันนี้บ่
กุ้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มารับซื้อได้เด้อค่ะเด้อ
นี่ อันนี้ เพาะแม่พันธุ์โดยเฉพาะ
โอ้เนี่ย
อ่าง
บ่อสันเนี่ย
เออบ่สั่น
บ่อสันนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์โดยเฉพาะเลย อันนี้ก็แม่น
นี่ก็แม่น
บ่อนี่ก็แม่น เฮ็ดสะอาดแฮงเด้อพี่น้อง สะอาดแฮงบ่แบบ
น้ำใส
น้ำใส บ่อเพิ่นก็เฮ็ดแบบสะอาด
มีขี้ฝุ่นอยู่นี่สิได้เอายางสายยางมาลัดขี้ฝุ่นออก
หลายอลังการเลยจ้ะ
มันมีขี้ฝุ่นหลายก็เอาออก บ่ให้มันเน่า
นี่เพิ่นก็สิมี ไฟฟ้าพร้อมเด้อ
ไฟฟ้ามี
ไฟฟ้าพร้อม สะออนเนาะมังหันยกขึ้นบักหลายเนาะ
ใส่บ่อนั่นล่ะ
เอาขอเบอร์โทรอีกนี่แม่แม่ทองลา ขอเบอร์โทรอีกแน่จ้ะ
083 7
083